ในคลิปนี้นะครับผมผมจะเล่น Minecraft แต่เป็น Minecraft ที่เอ่อ drop ของมั่วไปหมดเลย และ challenge ของเราเพื่อจบคลิปนี้ก็คือ หา diamond ครับ ใช่ครับ diamond หนึ่งเม็ดพอเลย จะหาจากการทุบบล็อกหรือว่าหาจากกองหรือที่มันมีเพชรอะตรงไหนก็ได้อะขอแค่ได้เพชรมาก็คือ challenge นี้จบทันทีเลยครับ คลิปจะเป็นยังไง ผมจะได้ของเกลือหรือเปล่า หรือหาเพชรได้หรือไม่ ไปดูกันครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูนะครับ ผมฝากกดไลค์ให้กับวิดีโอผมและกด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เออ เรา อืม เกิดมาดีจริงเลยบนโลกใบนี้ ก่อนอื่นเราต้องตัดไม้ก่อนแล้วทำไมผมมันเกิดที่ไบโอมนี้วะ อันไหนต้องเด็ดหญ้า เด็ดหญ้าแล้วผมได้ปุ่ม แล้วถ้าผมขุดปุ่ม ผมได้ เนาะเราไม่ต้องตัดไม้แล้วเนาะผมว่าไม้อะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นไม้สีนี้มาก่อนเลย เฮ้ย ปุ่มปุ่มเออ ดีดีดี ร้อนไหมครับทะเลทรายมันร้อนนะครับ ผมมีน้ำแข็งมันมันจ้าจากว่าแสงอาทิตย์อยู่ไหนอ่ะเฮ้ยมีดินมีดินผมอยากรู้ว่าดิน drop อะไร อ๋อ ลูกหายไปไหนอ่ะนับจริงผมลง mod อีกอันนึงมีอยู่นะ มันเป็น mod ที่สุ่มของกันนี่แหละ แต่สุ่มอันเนี้ยดีแล้ว เพราะว่า mod อีกอันนึงคือมันไม่ได้สุ่มแค่บล็อกหรือของเว้ย มันมันสุ่ม mod มาด้วย monster อะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปเอาดีกว่าครับ อันตรายอันตราย ไปทุบไม้กันดีกว่าครับ โอ้ยน้ำใสจังวะ ก็จะมีบางคนบอกพี่ลง mod อะไรดอกครับทำไมน้ำมันใสขนาดนี้ผมก็บอกเลยนะว่าเอ่อก่อนหน้านี้ผมเล่น Minecraft ปลอมครับ แล้วผมก็ซื้อ Minecraft จริงไง มันก็เลยแบบเป็นอย่างนี้แล้วถามว่าพี่อย่าโกหกผมนะพี่เล่น Minecraft ปลอมอยู่ใช่ไหมน่ะดูตรงหน้าจอผม มันมีเวลาจับไหม ถ้ามันไม่มีเวลาจับก็แปลว่ามันไม่จริงครับ ตัดไม้ได้อะไรอะแค่นี้หรออ่าอันไหนนะที่มันจะ drop น้ำมาให้อะ โอเค มันไม่ได้ drop น้ำให้ อ่าอันนี้จ้าอันนี้ อันนี้มันใส่ มันก็ไม่ drop น้ำให้อยู่ดีว่ะ ฆ่าไก่ก็ได้เนื้อไก่ แจ๋ว เมื่อกี้ผมเอ่อ ผมฆ่าไก่แล้วผมได้อะไรเมื่อกี้ อะไรอ่ะ เอ้ย น้อง ผมมีน้องอยู่ด้วยแล้วใช่ไหมไข่น้องใช่ ไข่น้อง เดี๋ยวผมวางโต๊ะคราฟไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป เราจะไปขุดถ่านกับทองแดงกันนะครับ เดี๋ยวขุดถ่านก่อนแล้วกันนะ อุ๊ย <laughs> ขุดถ่านได้ถ่าน ถ้าผมตักนมวัวกินได้ปะกินได้ปกติใช่ปะ ล้างความบ้าออก ล้างความบ้าออกจากหัวฉัน วันนี้เจออะไรไม่รู้อะพี่ ผมเหนื่อยท้อมากเลย <laughs> เออแฟนทิ้งเออเออเออไม่จริงนะไม่จริง โอ้ไอ้รับบ่ได้ ที่ผมจะเจอเพชรไหมวะอืมหมู่บ้านอย่าโว้ยหมู่บ้าน หมู่บ้านโคตรสว่างอ่ะ จุดเด่นมากอ่ะขอทุบท็อชหน่อยครับ ใครมีท็อปอยู่หน้าบ้าน เอ้ย น้องมีน้องมีที่ทำงานแล้ว ครับบีทรูทได้อะไร โอ้ว้าว อืม เมื่อก่อนคิดว่าบีทรูทไร้ประโยชน์มาตลอด ไม่คิดว่าบีทรูทจะหน้าตาดีขนาดนี้ โอ้ได้ golden apple อันนี้อยู่ระดับนี้ครับ ถ้าอยากได้กล่องต้องอยู่ระดับนี้ อันนี้คือไม่ต้องทุบนะครับไม่ไม่ไม่จำเป็นว่าต้องใช้เอ่อขวาน แต่นี้จะใช้ โอเค อันนี้ ปึ๊บ โอเค อืม ไปกันครับ แตกไหม ไม่แตกไม่แตก
Nope.
โอเค อย่างน้อยก็แตกสักครั้งหนึ่งในชีวิต <gasps> ผมรักเถาวัลย์ ผมเกือบไม่รอดแหละ ดีที่มีเถาวัลย์อยู่ <laughs> ฉันนั้นเป็นคนเก่ง ต้องต้องปาแล้วได้แล้วแหละ หืม ป่าสวอมมันใหญ่ด้วยนะ เอ็นดราก้อนอาศัยอยู่ในป่าสวอมเหรอครับ เอ้ย หมู่บ้าน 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 หมู่บ้านครับ เจอเดอร์ดราก้อนบอลหรือแอบหลบอยู่ในหมู่บ้านหรือเปล่า ลุง เลือกของหน่อย โอ้ ย่าได้เพชรละ ผมผมเจอเพชรละทุกคน ก็ จบจบครับ หาไม่เจอสักทีเนี่ยคุณ ดึงดึงดึง แต่แดง ฮะอะอะ เฮ้ยสีฟ้าด้วย อืม เดี๋ยว ปึ๊บอ๋อคุณน้ำเพชร